กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ได้นำพระสวยๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะก็เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้ได้พระสมเด็จสวยๆเลยครับมีวัดระฆังนะครับมีสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ฮะมีหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมงามๆครับนี่ฮะ นะครับแล้วก็มีพระกุมีเหรียญนิดหน่อยนะครับผมเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกเหมือนเดิมนะครับชอบองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับนี่ครับจะเป็นรูปนะครับรูปอธิษฐานนะครับรูปอธิษฐานเลี่ยมกรอบเก่าแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นของอธิษฐานนะครับมีพลอยเสกนะครับมีดอก ดอกเขาเรียกดอกไม้ดอกไม้สวรรค์นะครับดอกไม้สวรรค์นะครับอของอธิษฐาน ของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับอุบาสิกานะครับผู้เลื่องลือทางด้านโชคลาภนะครับนี่ครับ เลื่องลือทางด้านโชคลาภนะครับอันนี้เป็นรูปถ่าย นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยพร้อมห้อยนะครับพร้อมห้อยขึ้นคอได้เลยนะครับ วันนี้ผมได้มาสามบานนะครับสามบานนะครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกนะครับรูปเก่ารูปสวยนะครับนะมีค่าประหลอดนะครับมีค่าประหลอดรูปเก่ารูปสวยนะครับอ่าสำหรับรูปถ่ายนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับผมเปิดไว้เก้าร้อยบาทนะครับมีอยู่สามบานนะครับมีอยู่สามบานนะครับโชคลาภเงินทองดีมากเลยนะครับอ่าคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับอันนี้ใบที่หนึ่งนะครับต่อไปใบที่สองครับใบที่สองจะเป็นรูปยืนนะครับอ่าใบที่สองจะเป็นรูปยืนนะครับด้านหลังเป็นพลอยเสกเหมือนกันนะครับ อ่าด้านหลังก็จะมีพลอยเสกพลอยอธิษฐานเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับสวยงามนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นรูปอันนี้จะเป็นรูปยอดนิยมนะครับเป็นรูปนิยมนะครับด้านหลัง ปั๊มวัดอาวุธนะครับแล้วก็จะมีปั๊มพวกชื่อร้านพวกอะไรอย่างงี้นะฮะ ห้องภาพอะไรสักอย่างนะครับห้องภาพธนากรหรืออะไรอย่างงี้ฮะ นี่ฮะเป็นกระดาษหนังไก่นะครับภาพเป็นกระดาษหนังไก่นะครับมีคราบประหลอดขึ้นสวยๆเลยนะครับอ่าเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับใบประมาณหนึ่งนิ้วนะครับใบประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม เอาเก้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับมีอยู่สามบานนะครับมีอยู่สามบานนะครับรูปคุณแม่บุญเรือนนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้ ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับ มาชมรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ เนื้อโลหะเก่าย่นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อโลหะเก่าย่นแบบนี้เลยนะครับ มีคราบเบ้าดินไทยแบบเดิมๆเลยนะครับ พระ ไม่ผ่านการใช้นะฮะนี่ฮะพระสวยนะครับ พระสวยมากเลยนะครับ พระสวยมากเลยนะครับ มีขี้สนิมขมนะครับเนี่ยฮะใต้ฐานเป็นหล่อช่อแบบโบราณนะแทงรอยตะไบนะครับแทงรอยตะไบเก็บรายละเอียดนะครับ พระสวยคมชัดนะครับ พระสวยคมชัดตาเป็นตาพระอินทร์แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะตาเป็นตาพระอินทร์เศียรบาทแบบนี้นะฮะ พระสวยเดิมนะครับ พระสวยเดิมนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ วันนี้ได้มาแบ่งปันหกองค์นะครับ เอาองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านใดถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ อ่าสินนี้สวยนะครับนี่ฮะอันนี้องค์ที่สองนะครับ เนื้อโลหะจะย่นย่นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อโลหะย่นย่นแบบนี้เลยนะครับ อ่าส่องดูจะเห็นพวกลายตามุ้งนะฮะ เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับ อันนี้องค์ที่สองครับผม องค์ที่สองนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ใต้ฐานนะครับ อ่ะสวยเดิมนะครับ พิมพ์ทรงอ้วนล่ำเลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ยิ้มสวยนะครับ องค์ที่สอง เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ต่อไปนะครับ พิมพ์นิยมองค์ที่สามครับอ่าพิมพ์นิยมองค์ที่สามนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ ดูนะครับ เนื้อโลหะออกโทนเก่าๆแบบนี้เลยนะ ปึ๊กเลยนะครับอ่าปึ๊กเลยนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ แก่ทองนะครับ องค์นี้แก่ทององค์ที่สามนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมต่อไปองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ พี่ๆนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมแบบนี้เลยนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมแบบนี้นะครับ ตาหมอกแก๊บตาพระอินทร์แบบนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าก็สวยนะครับเนี่ยองค์ที่ห้านะครับ หล่อช่อนะครับ มีแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับ องค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ พระสวยเดิมนะครับ ดูนะฮะ เนื้อโลหะเก่าถึงยุคเลยนะครับ เนื้อโลหะเก่าถึงยุคนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับพี่ๆนะครับ องค์ที่ห้านะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หกนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันได้หกองค์นะครับ ได้มาหกองค์นะครับ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะ ที่เบ้าดินไทยสวยเดิมเลยนะครับ ที่เบ้าดินไทยสวยเดิมเลยนะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้ ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่แบบลงรักนะครับ ลงรัก ฝังกุลงรักเขาเรียกอะไร ลงรักรักษาสภาพผิวพระลงรักปิดทองอะครับ สวยคลาสสิกนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ อ่า วันนี้มีวัดระฆังอยู่ อ่า หกองค์นะครับ องค์องค์นะครับ อ่า ลงรักเก่าๆนะครับ ดูรักหนาแบบนี้เลยนะครับ รักหนาๆนะฮะ ทองเก่าๆนะครับ เนื้อพระองค์พระส่องดูมันหนึกนุ่มนวลตานะครับ อ่า หนึกนุ่มนวลตานะครับ อ่า วัดระฆังนะครับผม อันนี้องค์ที่หนึ่งครับพี่ๆนะครับ อ่า องค์ที่หนึ่งนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับ มันมากนะครับ ส่องดูเห็นมวลสารนะครับ สวยงามนะครับ อ่า อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม อ่า ต่อไปองค์ที่สองครับ องค์ที่สอง องค์นี้ก็สวยนะครับ นี่ฮะ รักหนาๆ เส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้ม เส้นซุ้มได้เหลี่ยมได้มิตินะครับ นะ ขอบข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับ สวยคลาสสิกนะครับ ส่วนมาก อ่า พระ พระลงรักก็จะ อ่า คลาสสิกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า พระลงรักคลาสสิกไปอีกอย่างหนึ่งนะ เนื้อเก่านะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ ทองเก่าๆนะครับ ทองเก่าๆ ดูรักหนาๆแบบนี้เลยนะครับ รักหนาๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สองครับพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังชุดนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้องค์ที่สามนะครับผม นี่ฮะ เนื้อสวยๆเลยนะครับ เนื้อสวยๆทุกองค์เลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ รักร่อนเป็นบางจุดนะครับ รักก็จะร่อนเป็นบางจุด ได้คลาสสิกนะครับ ได้สวยคลาสสิก พวกนี้แก่น้ำมันนะฮะ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ดูขอบข้างนะครับ ดูความเก่านะครับ ดูความเก่านะครับ ปึ๊กเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้ก็สวยครับ นี่ฮะ ได้ลึกนะครับ ได้ลึก ได้เหลี่ยม ได้มิตินะครับ องค์นี้นะฮะ สำหรับองค์ที่สี่นะครับนะ เนื้อออกโซนเดียวกันเลยนะครับนะ เนื้อออกโซนเดียวกันนะครับ เจ้าของพระเขาชอบเก็บเป็นชุดเป็นคอลเลกชันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับผม องค์ที่สี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่ห้าครับผม องค์ที่ห้า นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ รักเต็มๆเลยนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ รักเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับผม สมเด็จชุดนี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หกครับนะ นี่องค์ที่หกรักเก่าๆเลยครับนะ องค์ที่หกรักเก่าๆแบบนี้ฮะ ปึ๊กเลยนะครับ นี่ปึ๊กเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ หรือโทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมกุเก่านะครับนี่เป็นกุเก่านะครับกุเก่าพิมพ์เส้นด้ายนะครับ วันนี้ได้มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาองค์ละพันแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับองค์ละ หนึ่งพัน นะครับแบ่งปันนะครับ นะครับที่แรกก็กะจะเปิดสัก สองพัน นะครับ ช่วงนี้ก็ว่ากันไปตามเศรษฐกิจนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะออกโซนประมาณนี้เลยนะครับบางขุนพรหม เป็นกุเก่านะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับดูเนื้อนะฮะ ดูเนื้อข้างในนะครับดูเนื้อข้างในสวยมากนะครับเนื้อข้างในสวยมากเลยนะครับมีอยู่สิบกว่าองค์นะครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับอ่าองค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สองครับองค์ที่สอง อ่ะองค์ที่สองนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับนะครับไปไวหน่อยกันนะครับไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่าชุดนี้เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะดูเนื้อนะครับผม อ่ะดูเนื้อนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับเนื้อมันเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองส่องดูก็จะเห็นพวกมวลสารนะฮะตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์ที่สองนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามครับผมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ อ่านี่ครับองค์ที่สามนะครับผม ชอบองค์ไหนอย่าลืมทักลืมโทรนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะฮะ สวยทุกองค์เลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับพี่ๆนะครับไม่ทันยังไงเดี๋ยวแอดไลน์มานะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผมนี่ครับผม ส่องดูบางองค์ก็จะมีพวกเศษรักเศษทองติดนะครับนะเศษรักเศษทองติดแบบนี้เลยนะครับกู้เก่านะครับองค์ที่ห้านะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมพี่ๆท่านใดรับหลายองค์ก็ ลดหย่อนกันได้นะครับต่อไปองค์ที่ หกนะครับองค์ที่หกครับองค์ที่หกครับนี่องค์ที่หกนะครับผม หนึ่งพัน บาทครับผม ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับ พิมพ์เส้นด้ายสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผม อ่า นะครับต่อไปองค์ที่แปดครับอันนี้องค์ที่แปด องค์ที่แปดองค์นี้เนื้อเก่ามันนะครับนี่ฮะดูเนื้อฮะ บางองค์จะผิวเปิดนะครับพี่ๆบางองค์จะผิวเปิด นะครับส่องดูก็จะเห็นพวกมวลสารข้างในนะครับ นี่ครับผม องค์ที่แปดนะครับผม ชุดนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่เก้านะครับองค์ที่เก้านะครับ อ่าองค์ที่เก้านะครับ รายการต่อไปองค์ที่สิบครับวันนี้องค์ที่สิบ องค์นี้ก็สวยนะครับผมองค์ที่สิบนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับจะเป็นบางขุนพรหมกุใหม่นะครับอันนี้เป็นกุใหม่นะครับกุใหม่นะครับผมได้พิมพ์ใหญ่มาสามองค์นะฮะดูคาบกุนะครับอ่าคาบกุเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้กุใหม่นะครับผม อ่าคาบกุเดิมๆนะครับเอา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับได้พิมพ์ใหญ่มาสามองค์นะครับได้มาแค่สามองค์ อันนี้องค์ที่สองครับผม นี่องค์ที่สองนะครับ กุใหม่นะครับผมต่อไปองค์ที่สามนะครับนี่องค์ที่สาม นี่ฮะสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับจะเป็นพิมพ์พระนอนครับพี่ๆนะครับพิมพ์พระนอนนะฮะบางขุนพรหมนะครับ อ่าพิมพ์พระนอนบางขุนพรหมหลังปั๊มตายานะฮะ หลังปั๊มตายานะครับกุใหม่เหมือนกันนะครับเป็นกุใหม่นะครับพระสวยนะครับเนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับนี่ฮะพระสวยพิมพ์สวยนะครับ อ่าอันนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับมีอยู่สององค์ครับพิมพ์พระนอนนะครับ อ่า พิมพ์พระนอนนะครับ อ่ามีอยู่สององค์นะครับอ่าชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับเป็นชินราชใบเสมานะครับชินเงินนะครับนี่ฮะ ชินราชใบเสมาชินเงินนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ พิมพ์กลางนะครับชินราชใบเสมานะครับ พิมพ์กลางนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเอาองค์ละเก้าร้อยแล้วกันนะครับองค์นี้เก้าร้อยบาทครับ องค์ที่หนึ่งนะครับมีองค์มีอยู่ห้าองค์นะครับองค์ที่หนึ่งอันนี้องค์ที่สองครับผม อ่าอันนี้องค์ที่สองนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ องค์ที่สองครับเก้าร้อยบาทนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับนี่องค์ที่สามนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับผม ต่อไปองค์ที่สี่ครับนี่องค์ที่สี่ อ่านี่องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ เนื้อชินเงินแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผม อ่านะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปมาดูเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆนะครับอ่ากุทุ่งเศรษฐีครับผมพระลีลาเม็ดขนุนกุทุ่งเศรษฐีนะครับพระเนื้อสวยนะครับพระเนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับชุดนี้ได้มาใหม่นะครับชุดนี้ได้มาใหม่นะครับนี่ฮะมีลูกบอลนะครับมีลูกบอลนะฮะมือเป็นแฉกปลายนิ้วแบบนี้เลยนะครับอ่าพระมันนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ หนึ่งพัน บาทอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม องค์ที่หนึ่งครับ อ่ามีมาแบ่งปันสวยๆหลายองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระกูกำแพงนะครับมีกูไว้ไม่จนนะครับเพราะว่าอย่างนั้นนะครับทั้งพระตุ้มคอพระลีลาเม็ดขนุนนะครับอ่าโชคลาภเงินทองดีมากนะครับนี่ นะครับองค์ที่สองนะครับผมองค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท นะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามองค์นี้ก็เนื้อออกตัวน้ำตาลนะครับเนื้อออกตัวน้ำตาลสวยมีหน้ามีตาอยู่นะครับอ่ะเนื้อออกตัวน้ำตาลสวยมีหน้ามีตานะครับเนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับองค์ที่สามนะครับผมอันนี้องค์ที่สามครับ อ่ะต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะฮะ เนื้อมันแผลบเลยนะครับนี่ฮะมีบอลมีลูกบอลนะครับแร่ดอกมะขามงามๆเลยนะครับอ่ะอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมอันนี้องค์ที่สี่นะครับผม อ่าหนึ่งพันนะครับผมเปิดไว้หนึ่งพันนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้านะครับมีมาแบ่งปันหลายองค์นะครับอ่าพระลีลาเม็ดขนุนนะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับผมองค์ที่ห้านี้ก็สวยนะครับองค์ที่ห้านะครับนี่ฮะ อ่าสวยเลยนะครับองค์ที่ห้านะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่หกครับอันนี้องค์ที่หกนะฮะ อ่าองค์ที่หกนะครับสวยมากๆนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปองค์ที่เจ็ดครับอันนี้องค์ที่เจ็ดครับ นี่ฮะ เนื้อสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผม อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผม อ่าต่อไปองค์ที่แปดนะครับ อันนี้องค์ที่แปดนะครับ อ่าแร่ดอกมะขามสวยๆเลยนะครับ นี่ครับแร่ดอกมะขามงามๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่แปดนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าต่อไปองค์ที่เก้าครับผมอันนี้องค์ที่เก้านะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับนี่องค์ที่เก้านะครับ หนึ่งพัน นะครับต่อไปองค์ที่สิบนะครับองค์ที่สิบ อ่าองค์นี้ก็สวยนะครับสภาพใช้หน่อยครับ นะองค์ที่สิบนะครับ นี่ครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นพระเหรียญกันบ้างนะครับอันนี้อยู่ในซีลพลาสติกนะครับอ่าได้มาแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ฮะเนื้อกระไหลเงินนะครับอ่า เหรียญสวยนะครับนี่เหรียญสวยคมนะฮะเหรียญสวยคมเลยนะครับเอาเหรียญละอ่า เหรียญละแปดร้อยแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ได้มาเก้าเหรียญสิบเหรียญนะครับ อ่าเหรียญละแปดร้อยนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะครับผมเหรียญที่หนึ่งครับเป็นกระไหลเงินนะครับ อ่าต่อไปเหรียญที่สองครับหลวงปู่เอี่ยมเหรียญที่สองครับผม อ่าเหรียญนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะเป็นกระไหลเงินสวยๆเลย นะครับหลังยันห้ายันยันสี่ยันห้านะครับยันสี่นะครับนี่ฮะ อ่าพื้นผิวเหรียญตึงนะครับ พื้นผิวเหรียญตึงนะครับ อ่าสวยงามเลยนะครับ สวยงามเลยนะฮะตากลมนะครับ นี่ฮะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ ผมเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับอ่ะเอาแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่สามครับ เหรียญที่สามนะครับ อ่าเหรียญที่สามนะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ เหรียญที่สามนะครับ เอาเหรียญละแปดร้อยนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับอ่าดูเหรียญคมกลมนะครับมาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ อ่า องค์ที่สี่นะครับเอาเหรียญละแปดร้อยหมดเลยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหมามาใหม่นะครับ อ่าอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมแปดร้อยบาทครับ อ่าต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้า นะฮะ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับนะองค์ที่ห้าครับผมแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับนะ เหรียญนี้มีจานนะครับนี่ฮะเหรียญนี้มีจาน ตรงจีวรหลวงปู่นะครับ มีจานสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ มีจานสวยๆเลย นะครับเอาแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญที่เจ็ดครับอ่าเหรียญเลี่ยมเลนนะครับ อันนี้เลี่ยมเลี่ยมเลนพร้อมห้อยเลยนะครับ อ่าเหรียญที่เจ็ดนะครับผม อ่าชอบเหรียญไหนถูกใจเหรียญไหนนะครับแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นี้เลี่ยมเลนแบบโบราณนะครับนี่ฮะ เลี่ยมเลนแบบโบราณนะ สวยมากนะครับมา อันนี้เหรียญที่แปดนะครับนะเหรียญที่แปดครับผม ต่อไปเหรียญที่เก้าครับเหรียญที่เก้า อ่าอยู่ในกรอบพลาสติกผิวผิวสวยนะครับ ผิวสวยมากเลยนี่ฮะ เหรียญที่เก้านะครับผม อ่ะเอาแปดร้อยนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับยินดีรับทุกสายนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับโทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ